ปล่อยได้ครับเลนเฮาแบบเมื่อใดกับเพียเลนอยู่แล้ว นะ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
อันตีไปแล้วหนึ่งเตะครับเตะเอ้าคือหลายตัวแล้วล่ะนี่อ่ะไล่เตะให้หมดเลยกราบสวัสดีครับอยู่พล ยี่สิบสี่ เค นะ ครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Emily Off Lane นะครับ
Or die in the shadows.
รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับโอ้โหชนเลนกับรอเลี้ยวงานยากเลยครับ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ไม่ไหวนะครับกับตัวเนี้ยไม่ไหวนะน่าจะไม่ได้ทะเลาะกันกับมันเลยนะครับเคลียร์เราเดินเคลียร์เราเดินนะครับ
I don't know much, but I know how to kill.
เห็นเยอะกลัวโดนดึงอะสวยอยู่มาไกลมากเลยผมเสียเวียบหนึ่งเลย
My burden is my strength.
โคตรเท่เอาสกินนาคอร์ด
Live in the sun, or die in the shadows.
เอากดซองไงนะเรียบร้อยไปดี
ไม่อยากจะเชื่อ
แข่งดีกว่าครับเราตีคนเดียวน่าจะไหวมาเดี๋ยวซีแล้ว
They won't know what hit them.
โอ้อยู่นี่นะเล่นไหม คลิปเบิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปล่อยได้ครับเลนเฮาแบบไม่ได้กับเพียเลนอยู่แล้วนะ
Hate and love are weapons in my arsenal.
อันตีไปแล้วหนึ่งเตะครับเตะปล่อยเวนการ์ดเคลียร์ให้ครับเอามาดากิซี่ดีกว่า
Feel my fury!
โอ้โห ฟิกเกอร์อีก ฟิกอีกไอ้สองฟิกครับ
They won't know what hit them.
แล้วเวียบหน้าผมจะไปรับเวียบละเทนาเรียนจัดนะตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เตะ คิวหนึ่งดูดเลือด สวย
ช่วยดู เอมิลี่
เตะอีกทีหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยบอมยิงสวนไหนนะไปเดี๋ยวจ้าโอ้มาสองเลยบ่ไหวแล้วทีละตัวดิเพื่อน
ได้เลย Your team has destroyed a tower.
เลยสิกดเล่นกันคักกะลีเฮ้ยล่อเหลียวตัวเดียวก็สู้บ่ได้แหละยังเอาน้องอ้อยมาอีกอยู่
You're in trouble now.
อืมรอมึงตื้อล่ะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
หมีเท่าโดนแล้ว
An enemy has been defeated.
จอผมเร็วไปไหม เคลียร์ลางก่อนครับเอา
Live in the sun or die in the shadows.
ตานี่จบตานี่
ได้เลย Dragon and Slayer have evolved. โจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Both hate and love
โอ้ แต่สิดึงแต่ข่อยอะดีวะ บ่ดึงตัวอื่นนำแหน่
An enemy has been defeated.
แป๊บนึงจะตุยละ เตะทีหนึ่ง
An enemy has been defeated.
สวนเลยแหล้วไปงี้
Your team has destroyed a tower.
อืม อยู่เฉย
They won't know what hit them. Ultimate.
ได้บ่ปะ
Shut down.
อ๋อ ตุยรอเหลียวอะ
You have been defeated.
ปวดหลังจังเลย ใจเย็นเทพเทว ยิงหน่อยยิงหน่อย อืม บ่ไหวครับ ได้มาสองตัวนะ โอ้โอ้ หาฝ่ามาเงินละ จนเกินไปละ ขึ้นมาเล่นผมเบิดบ่จักนี่ ยิงทอนนะกันเอา สไลด์ไปแล้วนะ เอ้า คือหลายตัวแล้วล่ะ นี่อ่ะ ไล่เตะให้หมดเลย จักสิเตะไปครับเมื่อกี้นี่ นี่โตโลโลวะ ระวังรอเหลียวล่ำเด้อเพื่อนๆ นั่นไง เตะไปหนึ่งที่ ร้อนแต่ว่าแกกมันมักดึงผม ไงพลิกดูดเลยเนี่ย เตะบักอ้วนเลยละกัน แล้วขอจบป้อมครับผมแบบตึงๆ เหรียญทองไฟเตอร์ซื้อแถบบ่อยู่เลนในต้นเกม อื้อหือ ตายไปเยอะเหมือนกันนะผม ออกของกับประมาณนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นตายเกิดนะ ไปแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม เจอกันครับ เจอกัน ง่วงนะครับมื้อนี้ บ่ไหวแล้ว